สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อได้มาทักทายแฟนเพจแฟนคลับ จักหน่อยเนาะครับเนาะ ที่กล่าวถึง เรื่องที่ตัวเองเป็นมะเร็งน้ำแน่นะครับ ให้กะที่ แฟนเพจแฟนคลับที่ เป็นมะเร็งโทรหาได้เลยครับและปรึกษาได้บ่เสียเงินแม้แต่สลึงเดียวครับ ฮั้วเฉ่าเย่ายินดีแนะนำ นะครับเนาะ ครับแฟนเพจแฟนคลับคือ เป็นมะเร็งเป็นโรคมะเร็งคือคน ทั่วไปนะครับเนาะไม่ว่าเป็นมะเร็งคือฮั้วเฉ่าเย่า ปรึกษาได้เลยครับเด้อ ปรึกษาฟรีครับบ่เสียเงินเด้อฮั้วเฉ่าเย่าบ่เอาครับ อยากช่วยเหลือผู้ที่ เป็นที่ดังกำลังเริ่มเป็นที่นะครับเนาะ จะต้องดูแลตัวเองจังไดดีแน่ โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าเลยครับ บริการให้ฟรีเลยเด้อครับเด้อบ่เสียเงินแม้แต่สลึงเดียว เพราะว่าในด้านดูแล มะเร็งนี่มันมันก็สิ บ่มีอิหยังมากมายเนาะครับเนาะหมอก็สิแนะนำเรา บางทีเราจื่อบ่ได้ก็สิ โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ครับ เพราะว่าฮั้วเฉ่าเย่าก็สิมี หมอปรึกษาอยู่นำนี่ล่ะครับ ฮั้วเฉ่าเย่าก็มีความรู้ในด้านนี้เนาะครับเนาะ ก็คือมีหลาย เกี่ยวกับ ดูแลมะเร็งที่เนาะครับเนาะ โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าได้นะครับเด้อฟรีเลยครับ เบอร์โทรฮั้วเฉ่าเย่าก็สิลงไว้ให้เลยครับเด้อ หนึ่งเลยครับมะเร็ง คือฟรีเด้อครับเด้อ เน้นย้ำว่าฮั้วเฉ่าเย่าให้ความร่วมมือ โดยที่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าบ่เอาเงินแม้แต่สลึงเดียวครับผม อยากช่วยเหลือจุนเจือกันเนาะครับเนาะ คนเราก็บ่มีหยังหรอกครับผมช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน โดยที่ว่าบ่คิด บ่คิดเงินคิดทองหรอกครับแม้แต่สลึงเดียว เราสิเฮ็ดจั่งใดดีครับ พืชผักสวนครัวนี่มัน ถ้าแฟนเพจแฟนคลับบ่ฮู้เนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด สิดูแลตัวเองจั่งใดก็จั่ง โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ เพราะว่า มะเร็งนี่ก็มัน ที่มันย่านเนาะครับเนาะ ย่านพืชย่านผัก แบบใดแบบใดแน่ก็จังทบ จังค้นหาเบิ่งคันค้นหา ค้นหาบ่เป็นหรือว่าค้นหาบ่ได้ก็จังโทรหาฮั้วเฉาเย่านะครับเด้อ ยินดีให้คำแนะนำครับ ฟรีครับไม่เสียตังค์แม้แต่สลึงเดียว นี่สำหรับฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะอีกอย่างหนึ่ง ในด้านโรคมะเร็งนี่ฮั้วเฉาเย่าเป็นอยู่สอง สี่หม่องนะครับเนาะลูกอัณฑะ ตับเป็นจุด แล้วก็ปอด แล้วก็สมอง นี่ครับสมอง หมอผ่าตัดครับ ครับพี่หมอพี่นะครับหมอผ่าตัด แล้วทุกมื้อนี้ก็ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับ ไปผ่าตัดอยู่จังหวัดจังหวัดอุบลนี่นะครับเนาะ โอ้ยบ่แม่น ผ่าตัดจังหวัดยโสแล้วก็ไปเช็ค ให้หมอไปเช็คก้อนเนื้อที่พาหมอผ่าตัดออก จังหวัดอุบลหมดแล้วครับ ก็ฮู้ว่าเป็นโรค ไม่เชื่อมะเร็งนะครับเนาะ ก็ได้ รักษาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือโรคมะเร็งนะครับเนาะ นี่คลิป อีกคลิปนึงนะครับเนาะอีกโรคหนึ่งก็คือ ที่ฮั้วเฉาเย่ามีความสามารถ อยากดูแลคนอีก นะครับเนาะก็คือ คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น นะครับเนาะ นี่ เอฟ ซี ของฮั้วเฉาเย่าทักมาอยู่ครับผม จะตอบเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ นั่นเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้อ่านเบิ่ง เพราะว่าหลายมื้อนะครับเนาะฮั้วเฉาเย่า ก็บางมื้อก็ไปจั่งซี้นะครับ ได้ไปหาหมอเนาะครับเนาะ นัดกันบ่แน่นอนบางทีฮั้วเฉาเย่าก็บ่ได้ไปนะครับแล้วบางทีเวียนหัว ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปจั่งซี้เนาะครับเนาะ บางทีอาการบ่เป็นหยังก็บ่เวียนหัวก็ไปคือเก่าถ่ายคลิปให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็อยาก ให้แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉาเย่านี่ ได้ประโยชน์จากฮั้วเฉาเย่าตรงนี้นะครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้แฟนเพจแฟนคลับ ได้ยินนำนี่รู้จักนำนี่ หนึ่งก็คือคนเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น โทรหาฮั้วเฉ่าเย่าได้นะครับเด้อฟรีครับผม บ่เสียเงินหรอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ คน นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิบ่ได้เนาะครับเนาะ นั่งกินข้าวนั่งขัดสมาธิบ่ได้ได้แต่เหยียดขาซื่อๆขดขาบ่เข้าเพราะว่าคนใด บางคนไหล่ตกเนาะครับเนาะ ไหล่บ่ซื่อไหล่ตกข้างหนึ่งสิครับ ไม่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับอยู่ที่นะครับเนาะ ยกของบ่ขึ้นนั่นแหละครับโทรหาฮั้วเฉ่าเย่าได้เลยครับเด้อ จังนี้ก็ ที่ฮั้วเฉ่าเย่าบอกมานี่ก็คือ ทุกคนถ้าโทรหาฮั้วเฉ่าเย่านี่ก็คือ อาการเซามี ให้เห็นแน่นอนเนาะครับเนาะ จึงโทรมาหาเบิ่ง ตรงนี้รับประกันให้ได้นะครับเนาะ ในด้านโรคมะเร็งคือกันนะครับ มัน ก็ดีขึ้นนะครับมะเร็งก็ได้ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะก็เบิ่งตัวอย่างฮั้วเฉ่าเย่าเอาเลยครับผม กระดูกทับเส้นมึนชาตาม ขาตามแขนก็ ทักมาโทรมาครับผม มาด้านเจ็บปวด เจ็บ เป็นเอ็นอุ่นทุกสิ่งทุกอย่างก็โทรหาได้ นะครับเนาะคือสิ่งสำคัญกับว่าเสียเงินนะครับ มันว่าบอกให้ ปลูกผักแนวนั้นปลูกผักแนวนี้เด้อไว้ครัวเจ้าเจ้า มีผักแนวนั้นแนวนี้มาเล่นจังยาน บ่แม่นว่าสิไปเอิ้นเอาเงินนำนะครับเด้อบ่เอาเด้อครับเด้อที่สำคัญบ่เอาครับ อยากช่วยเหลือคนนะครับเนาะ ตัวเองตัวของฮั้วเฉ่าเย่า ลูกเต้าบ่มีนะครับเด้อ ก็อยากช่วยเหลือคนนะครับ จึงทักมาโทรมานะครับเนาะที่ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้าครับ นั่นคือ ศูนย์ไอ้เบอร์หนึ่งนะครับเด้อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง แปด หก ศูนย์ สาม แปดครับ สองเบอร์นี้ครับโทรหาปรึกษาได้ที่สำคัญฟรีเนาะครับเนาะ บ่ได้ตัวไผ บ่เคยตัวคนเนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่า นี่ก็ ในด้านทุกสิ่งทุกอย่างก็จังทักมาโทรมา เป็นคือเพิ่นเว้าว่าบ่นอ ยังโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับเด้อ ทีนี้จบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม จากฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ